เช้าวันใหม่ บนยอดภู เมื่อคืนก็ฝนตกนะ ตกแบบน่ากลัวมากเลย น้องวอเตอร์เจออะไรนะ
ทากอยู่
เจอทากดูดเลือดด้วย โอ้ฝั่งนู้นเป็นต้นสนสองร้อยปี ส่วนตรงนี้เป็นน้องวอเตอร์ เจ็ดปี จะแปดปีแล้ว มาม่าห้าสิบปี
อืมสิบแปด
ป๊าป๊าสามสิบปี เดี๋ยวเราเตรียมตัวไปหาข้าวกินกันนะ อีกสักพักหนึ่ง
ทำไมมันบวมขนาดนี้
หนาวไหมลูก อากาศเป็นไงดีไหม
ดี
ดีนะ
แต่ตอนล้างมือนี่หนาวไหม
ป้าเตรียมตัวอยู่
ข้ามไป
ทากอยู่ไหนอะ
เนี่ยตามร่องเนี่ย
ตาม
ที่ป้าอุ้มเตอร์
ตามน้ำตาลน้ำตาลเหรอ
เออ
ตามตรงน้ำตาลน้ำตาล
เมื่อคืนวอเตอร์ร้องไห้
เพราะว่าอะไรอะ ทาก
ตอนแรกที่โดนท่าก็ไม่ร้อง มาร้องตอนที่อยู่ในเต็นท์แล้ว แล้วเหมือนนึกขึ้นได้ก่อนนอน ยังอยากกลับอยู่ไหมวันนี้ หรือไม่แล้ว
หิว
เราก็เหมือนเดิมนะ เราต้องกินกาแฟ
ไปดูฝั่งนี้ว่ายังไม่เคยดูฝั่งนี้เลยป้า
กาแฟอุ่นๆ อุ้ยวิวดีนะป้าตรงเนี้ย ป้าอยากกินอะไร
ไม่รู้
ป้าอยากกินร้านไหน
ไม่รู้
ดูเวลาต้องเดินดิมือต้องเข้าไปข้างใต้แล้ว
อ๋อดีนะคนไปดูพระอาทิตย์อยู่
เออ
ไม่มีใครได้ยิน มีปลาท่องโกะทอดร้อนๆด้วย น้ำเต้าหู้ปลาตั้งโข
เสื้อคล้ายๆเธอ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งก็มาก็ได้
เออ ครับ
แป๊บหนึ่ง
เดินดูก่อนนะ
บอกเตอร์ระวังเปียกเสื้อ เย็นไหม กาแฟแก้วเท่าไหร่คะพี่ สามสิบค่ะ เอาไหม
เอาสิ
กาแฟสองค่ะ
พี่มีไข่กระทะไหม
มีค่ะไข่กระทะมีโจ๊กข้าวต้มค่ะ
เอาชุดหนึ่งครับ เอาไข่กระทะชุดหนึ่งครับ ไข่กระทะ
อะไร
เอาไข่อย่างนี้ไหม
เสื้อโค้ทเตอร์ชอบปลาต้อง
อุ้ยนี่ไงเตอร์มันอยู่นี่เอง กระดึ๊บกระดึ๊บอยู่เลยนี่ ฮะ ซอฟเฟลฉีดมัน วันทู ล่วงเลย ไปต่อไม่ไหวแล้วครับ
เตอร์นมข้น
ปลาก็ชักหลอกแล้วเนี่ย มันไต่ขึ้นมาถึงกางเกงปลาแล้ว
กินอะไรอยู่ไหมลูก
กินข้าวกันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเดินไปไหนกัน
ไปอุทยานไปแจ้งวันลง
เออเดี๋ยวเรา
ลงวันนี้ค่ะ
ไม่ใช่สิเราต้องไปแจ้งบอกว่าเราจะลงวันไหนนะเพื่อที่จะเตรียมลูกหาบ พรุ่งนี้ก็ลงต้องหาลูกหาบไปก่อน
พี่เขาเก็บของอุ้ยเตอหนาว
ใช่เขา เขาเริ่มเก็บแล้วเก็บของลงแล้ว
ทำไม
เราเดินขึ้นมาแล้วนี่คือหลังแปข้างบนภูเขาเป็นรูปหัวใจเห็นปะ เนี่ยตรงนี้เราอยู่ตรงกลางภูเขา
หลัง
แต่งหน้าเสร็จแล้ว
มะเมียว
แล้วก็เอาเครื่องสำอางมาเต็มค่ะ น้ำหงน้ำหอม ส่วนเตอเตอร์นั้น เอาโทรศัพท์มาไปเล่นแล้วเนาะ ไม่น่าเชื่อนะ ป้านางก็เอาผ้าเช็ดพื้นมาด้วยอ่ะ
เอามา เพราะว่าเดี๋ยวมันเช็ดไอ้นี่ไง
ไม่เคยเห็นใครเตรียมพร้อมเท่านางมาก่อน สวยสวยสวย เฮ้ยป้าสวยจริง
เออเสื้อชมพูนะ
เอาเลื่อยมาไหมล่ะ
ต้องยาวกว่านี้หน่อย
อืม นิดเดียวอ่ะ
เออนิดเดียวเองอะมันแบบไม่ตึงไง
ไปล้างหน้าไปลูก ไม้ลม
ใช่มันจะล้ม
ไม่เป็นไร
ต้องแบบพอดีอะ
เดี๋ยวป้าเขาก็ซ่อมอีก
นี่ครับทาก
แต่ว่าทำไมมันดูดเลือดคน
ก็มันก็เหมือนยุงปะ
แต่ว่ามันทำให้เราเลือดไหล
เดี๋ยววันนี้เราไปเดินเที่ยวกัน อันดับแรกเราไปไหว้พระกันก่อน ไปไหว้พระแล้วค่อยไปน้ำตก ถ้ำสอเหนือสระอโนดาต
ไปตรงไหนก่อนดี
น้ำตกถ้ำใหญ่พระพุทธเมตตาเราจะถึงพระพุทธเมตตาก่อนลูกอันดับแรก ไปไหว้พระก่อน
เราไป เราไปดูก่อน
อืม
ให้ปล่อยให้คุณพ่อสอนลูกเดิน ลูกอาจจะไม่รู้ว่าเดินไกล เราจะกำลังสอนลูกว่าห้ามเดินบนทรายให้เดินพื้นที่แข็งๆ ถ้าเราเดินบนทรายมันจะยวบเราจะเหนื่อย ที่แรกที่ป้าพามา
ก็คือ
พระพุทธเมตตา ก่อนที่จะพาเตอร์เดินเข้าป่าไปดูน้ำตกใช่ไหม
ใช่ครับ
มาถึงแล้วนะคะ พระพุทธเมตตา เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระกันก่อน ตอนนี้น้องวอเตอร์จะไปตีระฆัง อ่ะ เราเปลี่ยนหน้าที่มาจะไปไหว้พระแล้ว
เออ
ถึงสี่แยกแล้ว เอามาดู
มีสามสี่น้ำตกมั้ง แต่มันอยู่ใกล้ๆกันหมดเนี่ยค่อยๆเดินไปเรื่อยๆ
อืมค่อยๆมาลูกเดี๋ยวมาน้ำเออ
เออไม้ค้ำไว้เออเก่งนี่
โอ้โห ตรงนี้น่ากลัวชะมัด
นี่เราต้องไปดูตอนเราด้วยนะนี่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 มันประมาณมีประมาณห้านะ
น้ำตกถ้ำใหญ่
ที่เขาถ่ายสวยๆอืม มีเบ้มันแดงเลย
ตกถ้ำใหญ่ถึงแล้ว นี่ ลงไปข้างล่างไปดูเมเปิลเนาะ เดี๋ยวมีคนปีนขึ้นไปนี่เลย
แต่ป่าตรงนี้มีแต่สีเขียว
เออเขาเรียกว่าต้นมอสอ่ะมันเป็นป่าเขตร้อนชื้นไงลูก ดูดิทางสวยมากเลย
เยอะ
เฮ้ยดูต้นไม้นี้ดิ
อืมอันนั้นสวย
สวยปะ
ก็ไม่รู้ครับ
เหมือนกัน
เออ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  อ่ะเราต้องปีนหรือข้ามไปเพื่อรอดไป
ก็รอดไปเลยตรงเนี้ย
เออ
แต่ว่ามัน
หนึ่งใบแล้วนะคะของน้องวอเตอร์นี่นี่นี่
อืม เมเปิล
หนึ่งใบ
เตอร์จะไปได้ไหมเนี่ย ทางยากมากเลยนะ
ท่านี้ก็ทำให้เราเดินกลับไปวังกวางได้
ใช่กลับไปที่พักได้ลูกเราจะเดินวนเป็นวงกลม
แล้วก็เราแล้วเราก็ต้องแล้วเราก็ต้องอาบน้ำด้วย
จะอาบน้ำอีกแล้ว
ลำธารตลอดทางเลย เล่นน้ำได้นะเตอร์กระโดดลงไปเล่นได้ลูก เดี๋ยวป้ากระโดดให้ดูป่ะตรงนี้ เป็นไร
เมื่อกี้เหมือนมีแมลงอะไรเข้าตาแต่มันอาจจะออกไปแล้วมั้ง
ตรงนี้น้ำใสมากเลยเนาะ
อุ้ยแต่รู้สึกว่าเหมือนมีปลาอะไรสักอย่างนึงเฮ้ยหรือว่าไม่มี เฮ้ยแต่เห็นอะไรกลมๆเม็ดเม็ดดำๆ
โอ้ป่าหมดเลย
ปลาหมดเลยไม่มีอย่างอื่น
เออป่าล้วนๆมาฟอกปอดกันลูก
ดอกนี้สวยมากเลย ได้ยินอีกแล้ว
นี่เลย
ยินเสียง เดี๋ยวจะขอลองจุ่มน้ำเลยเดี๋ยว
เหมือนเสียงกบเนาะ
หมาอ่างหรือเปล่า
เขียด
เอออาจจะใช่
โอ้ตรงนี้มีแดดด้วย
ที่ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย
หันตัวที่แดด ระวังนะลูก
ที่นี่ไม่ที่นี่มันมีแต่ป่าไม่มีไก่
อ่า
เดินเข้าซอกนี้ไป เดิน ไปเลย
เป็นต้นไม้คู่นะตรงนี้
อ่ะเอาแล้วนะ ไปเล่นน้ำ
ลงไปดิ
ถ้าเราเดินลงไปเราจะเหมือนแบบเรื่องช่องเจ็ดเลยนะ
ลงได้เนี่ย ทำไม
เราเดินเข้าป่าแล้วต้องเดินลุยน้ำแล้วเราไปปิ้งไก่
อ๋อเออ
สังเกตไหมล่ะ
โอเคโอเค
ไม่เอาอ่ะเดินลุยน้ำเดี๋ยวก็เปียก สวยอยากเล่นน้ำเลย
เล่นเด็กถอดรองเท้า ไม่รู้ลื่นป่ะ ถ่ายรูป
อ้าวเตอร์ลุกทำไมเนี่ย
ถ่ายรูปกับลูกเหรอ
มาจะถ่ายกับหนูซะหน่อย
อิ่มอันนี้ใช่ไหม นั่งยากไปเหรอ
โอ้โอ้ยมันมันแข็งมันแข็ง
เดี๋ยวป้าไปหาไม้มาให้ที่นั่งโอเคป่ะ
เฮ้ยมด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 
มดมาลูก
ใช่
ไม่มี
นี่ไงตัวดำๆอ่ะ
อ่าเพราะอะไรใครกินหก
ผม
เออผมกินหกมดมาเลยใช่ไหม น้ำเย็น เจ็บเลย
อะไร
เฮ้ยเจอมาแล้ว
เอ๊ะมีความล้างหน้าปิ้งไก่ไหมล่ะ
ฮะ
ปิ้งไก่ไหมล่ะ
เออเหลือปิ้งไก่
เหลือเดินลุยน้ำด้วยนะเหลือใส่รองเท้าแล้วเดินลุยน้ำ
โอ้ย ครับ
อีกนานไหม
อะไร
กว่าเราจะถึง
ก็อีกสักประมาณชั่วโมง
ไปไหนเนี่ย
ที่พักไง
อ๋อแล้วเราจะเดินเลียบน้ำอย่างนี้ไปเรื่อยๆก่อนใช่ไหมอากาศดีนะ
ใช่ อืม
เออ
ห่วงเล่นอยู่นะครับ
อ่ะมาหยิบไม้เท้าให้ทุกคน
เมื่อกี้เรามาจากน้ำตกถ้ำใหญ่นะ หนึ่งพัน เมตร เรากำลังจะไปน้ำตกเพนภพ นี่ตรงนี้มีผีเสื้อ
ผีเสื้อ
<laughs> ส่วนทางนี้ไปทางแยกไปน้ำตกผลพบเพนภพใหม่
ก็ยืนตรงป้ายลูก
อันนี้น้ำตกเพนพบ เดินลงไปทางนู้นนะ แต่ทางน้ำท่วมไปแล้ว ไม่รู้มีทางอ้อมไปไหมไม่น่าจะมีทางอ้อมไป อืม เป็นลำธาร เตอร์มาแล้วเดี๋ยวไปน้ำตกอีกน้ำตกหนึ่งต่อนะครับ
เราต้องเดินอันนี้ อันนี้
ส่วนตังนี้ไม่ต้องไป
เราไปมาแล้วครับถ้ำใหญ่ เดินไปน้ำตกผลพบอีกหน่อยหนึ่งครับร้อยกว่าเมตร
ถึงแล้ว
เออเนี่ยเดินไปทางนั้น ตรงไป เออ ตรงนี้ก็เป็นลานน้ำตกนะกว้างๆเลย น้ำตกผลพบครับ จะถึงแล้วอีกนิดนึง
ขึ้นมาอีก
อืมทางเดินก็เป็น
ก็จะไป
หินกับทรายส่วนใหญ่แต่ทางก็ไม่ได้เปียกแฉะอะไรที่จะเดินยากนะ ยังไม่เจอทากเลยสักตัวนี่หน้าฝนเนี่ย ทางสวยดี
แต่ผมพูดปุ๊บหมาส่องรองเท้าเลย
แค่แค่
เออไปมันเขาเรียกบันไดลิง
แค่บันได อะไรนะ
บันไดลิง
เฮ้ย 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 เฮ้ย
ผจญภัยอีกแล้ว
ได้เห็นเกงในพี่แน่
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวป้าลงไปก่อน
วันนี้พี่ใส่
อ่ะขึ้นไป โชคดียังใส่เกงในนะ
ขึ้นไม่ได้
เดินมาถึงทางแยกแล้ว เราก็กลับไปทางเดิมนะ
อ้าวทำไมไม่กลับ
<laughs> เลี้ยวซ้าย
อ่ะคือว่าเลขอะไรนะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ เมตร
รู้ไหม ว่าเท่าไหร่
ไปทางนี้เลย โอ้ทางที่เราขึ้นมาเมื่อกี้ เราลงไปข้างล่างหุบมาเลย แล้วก็เดินขึ้นมาดูสภาพ
วิ่งอยู่ในน้ำ
ปิ้งอยู่ในน้ำแล้วมันดูดเลือดเหมือนกัน กระทะเปล่า
เหมือนกันสิ
นี่ ตรงนี้มีอะไรเขียนไว้ด้วย เขาสลักไว้ใช่ไหมเนี่ย อ่านว่าอะไรอ่ะ
อ่านว่าอะไรก็ไม่รู้
อืม
อ่านว่าทากปะ
น้ำน้อยหน่อย
ถ้าฝนตก ถ้าฤดูหนาวมันต้องไม่มีน้ำเด็ด
อีกเท่าไหร่จะบ่ายโมงแล้วนะ
จะบ่ายโมงแล้ว
หิวข้าวไหม
หิวมากเลยเตอร์
หิว
เราไปกินข้าวกัน
คลึ้มมาเลย
ครึ้มมาเลยเหมือนฝนจะตกฝนน่าจะตก
อืม
เปล่าเตอร์เวลาเดิม เหมือนเดิม
กินข้าวกันแล้วนี้
หลังจากที่ไปเดินน้ำตกมานะคะ แล้วตอนนี้เป็นเวลาสามโมงครึ่ง ว่าจะเข้าไปนอนก่อนแป๊บหนึ่งก่อนที่เราจะไปอาบน้ำกัน อย่าอาบเย็นน้ำมันหนาว
เดี๋ยววอเตอร์เข้าห้องไปแล้ว เข้าเต็นท์ไปแล้ว ให้น้องวอเตอร์พักก่อน เล่นเกมนะครับ
เก็บสวีปครับ
<laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อ
ไปอาบน้ำ
ไป เดี๋ยวเราพาไปดูห้องน้ำใหม่ของอุทยานแห่งชาติภูกระดึงนะ ไม่ค่อยมีคนใช้นักท่องเที่ยว ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ เพราะว่ามันอยู่ไกลเลย อยู่ด้านหลังร้านอาหารนะนะ
อือหือ
ห้องน้ำเก่าจะเป็นแบบนู้น นู่น แล้วนู้น ห้องน้ำเก่า ตัวนี้ด้านนี้ก็เป็นแบบใหม่ ห้องน้ำเป็นไงเดี๋ยว มีคนปะ
ไม่มีไม่มี ดูได้มันไกลใครมา
นี่ มีฝักบัว เดี๋ยวขออนุญาตเปิดน้ำหน่อยนะครับ
ชิคนะเฮ้ยเหมือนฝักบัวที่บ้านเราเลย
โอ้น้ำแรง
เหมือนฝักบัวที่บ้านเราปะ
เออ เหมือนเลย ห้องน้ำชักโครกก็ใหม่ด้วยนี่ ใช่ไหม
แต่รู้สึกว่าชักโครกมันเหมือนของสมัยนี้
เออ ใช่ ของใหม่อยู่แล้วลูก
แป๊บหนึ่งนะ
ตัวนี้ก็กระ
แต่มันไม่มีที่กดชักโครก
กระจกอ่างล้างหน้า กระจกอ่างล้างหน้า ด้านหลังมีวิวด้วย
วิวสวยๆงามๆ
เออ นู่น ด้านนู้นเป็นห้องน้ำผู้ชาย ทีเราก็มาห้องน้ำผู้ชาย อาบคนละห้องไวเตอร์หรืออาบห้องเดียวกัน
อาบห้องเดียว
<laughs>
ถ้าอาบคนละห้องก็จะอาบเองได้
นี่ห้องน้ำชาย
อันนี้ห้องน้ำชาย
ใช่
เด้มีใครอยู่ไหม
ไม่มี อันนี้ห้องน้ำชายก็เหมือนห้องน้ำหญิงแหละ มีชักโครกเหมือนกัน
ดูกระจกหัก
อ่าตรงนี้กระจกมันแตกไปอันนึงใช่ไหม เออ
เพิ่งสร้างมาได้แป๊บเดียวกระจกก็แตก
เออ อันนี้ยังไม่แกะเลยเนี่ยเห็นไหมที่หลังกระจกเนี่ย กันสะเทือนเนี่ย อาบเสร็จแล้วสบายมากเลยครับ นี่ไม่มีคนเลย ห้องน้ำสะอาดด้วย โอ้ พออาบเสร็จแล้วก็หายหนาวเลย ตอนแรกยังหนาวๆอยู่ อุณหภูมิตอนนี้ ยี่สิบห้า องศาครับ เตอเตอร์ก็ตาแดง
ไม่ใช่นี้สิ
หยอดตาอยู่ครับ
อุ้ยคิดถึง อันเนี้ยที่ตุ่ม
อืม
ออกมากินข้าว
ต้มยำน้ำข้นหนึ่ง เอาต้มยำน้ำข้นสอง แล้วก็ของเด็กน้อยหนึ่งค่ะ
แต่ละคน